ส่งงานนะครับผมวันนี้HINO175 DOMINATOR นะครับ ก็จัดหม้อชุดหม้อพักนะครับ หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับรถมีเทอร์โบนะครับ ใส่3นิ้วนะครับ พร้อม ชุดข้ออ่อนสปริงนะครับ อันนี้เป็นยกหน้าแปลนถอดได้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อของเดิมนะครับ พร้อมหาง S4 นิ้วนะครับ ข้างหลังก็เป็นชุดหน้าแปลนถอดได้เหมือนกันนะครับ ปลาย4นิ้วได้สีไทเทเนียมนะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ หูยึดก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับนี่นะ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ